สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับพี่หมอ Doctor Car เหมือนเดิมครับ ทุกวันพฤหัส 4 ทุ่ม 45 ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง Workpoint นี่แหละครับนะครับ รายการ Doctor Car ก็เป็นรายการที่ออกมาช่วยสังคมอีกทางหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ครับ รถยนต์นั้นถือว่าเป็นปัจจัยที่ 5 และถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัว ถ้ารถเข้าไปซ่อมนั้น ต้องเสียตังค์ไม่ต่ำกว่าหลักพันแล้วครับ เดี๋ยวนี้นะครับ นี่คือรายการ Doctor Car ช่วยประหยัดเงินในครอบครัวได้ในเรื่องของซ่อมรถยนต์ครับ ถ้าชมรายการ Doctor Car แล้วไม่ต้องกลัวถูกช่างหลอกช่างฟันช่างต้มช่างตุ๋นช่างที่ไม่มีจรรยาบรรณเราต้องช่วยกันปิดอู่ไปนะครับนะฮะเอาละครับ วันนี้พี่หมอก็มาโอ้โหโคตรใหญ่เลยครับ นี่คือแค่ น้ำจิ้มนะครับ ของ PEDDERS ครับแบรนด์จากประเทศออสเตรเลียครับแบรนด์ที่มาตรฐานระดับโลกครับก็คือ PEDDERS นี่แหละครับนะฮะรถของพี่หมอ Ford Wildtrak คันนี้นะครับก็ใช้ช่วงล่างของ PEDDERS ทั้งหมดเลย ลุยมาปีกว่าๆแล้วครับ วันนี้พี่หมอนั้นจะมาอัปเดตในภาค 2 ครับ ภาค 2 นั้น จะเป็นเรื่องของเบรกคราวที่แล้วไม่ได้ทำเบรกไป นะฮะแต่ก็อยู่ดีหนึบดี แต่คุณไมเคิลหรือคุณนิกบอกว่าพี่หมอไม่ได้ครับ ก็เลย มาต่อภาค 2 ของ PEDDERS นี่แหละครับ ก็คือเบรกนั้นเป็นอย่างไร แล้วก็อยู่หนึบอยู่ดีอย่างไร เอาละครับท่านผู้ชมครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน เดี๋ยวเบรกหน้าพี่หมอจะพาไปดูเรื่องของการใส่เบรกเบรกให้อยู่เบรกให้หนึบ เบรกแล้ว ไม่ลงข้างทาง พบกันเบรกหน้าครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่แหละฮะคือรถที่พี่หมอใช้ชีวิตประจำวันครับลุยน้ำลุยฝนลุยโคลนลุยเลนเบรกเดิมๆนะฮะที่ยังเป็นแคลิเปอร์เบรกอยู่เลยครับเป็นแคลิเปอร์เบรกเป็นสูบเดียวอยู่ วันนี้ครับคุณไมเคิลหรือชื่อเล่นว่าคุณนิกนะฮะ ที่ต้องบอกว่าเป็นผู้บริหารของ PEDDERS ประเทศไทย บอกพี่หมอว่าพี่หมอ มาเลยครับเอารถมาเลยตอนนี้ของนำเข้ามาจากออสเตรเลียเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าหน้าตาเป็นแบบไหนพี่หมอก็ยังไม่เห็นเหมือนกันไปเลยครับมาดูเลยครับโอ้โห เต็มไปหมดเลย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะเชิญค่ะ
โอ้ คุณนิก how are you
I'm very, very well.
วันนี้นะฮะ รถ Ford Wildtrak 3.2 นะครับจะใส่ตัวแคลิปเปอร์เบรกที่เป็น 6 pot รวมจานเบรกที่เป็นสล็อตนะฮะสล็อตก็คือจะมีรูนะฮะตรงนี้เบรกห้ามล้อได้อยู่ระยะสั้นเลยครับนะครับกับผ้าเบรกที่ต้องบอกว่ามาคู่กันเลยครับนะฮะของ PEDDERS แบรนด์จากออสเตรเลียครับมีทั้งโช้คมีทั้งสปริงมีทั้งระบบช่วงล่าง
ค่ะช่วงล่างทั้งหมดเลยค่ะค่ะ
ทั้งหมดเลย มีหมดนี่แหละครับก็คือทั้งรถเก๋งรถกระบะออฟโรดนั้นเรามีหลายค่ายทุกค่ายทุกยี่ห้อไหมครับ
ก็ product ส่วนใหญ่จะเป็นรถที่ใช้ในไทยอะครับก็จะเป็นพวกFord Ranger
ครับ
โตโยต้ารีโววีโก้ดีแม็ก
ครับ
มิตซูไททันนาวาร่าอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ใช่ก็จะเป็น
ทุกยี่ห้อแล้วกันดีกว่า <laughs> ถ้าเป็นรถอะไรประสงค์รถกระบะนะ
ตลาดหลักๆใช่ใช่
ครับแล้วพวกที่เป็นโช้ค เป็นช่วงล่างพวกนี้คือมีหมด
มีหมดครับผมมีก็มีทั้ง โช้ค
ครับ
ลูกหมาก
ครับ
รวมไปถึงจานเบรกผ้าเบรก ใช่ผมระบบเบรกเราก็มี
อ๋อ ครับมีทุกอย่างต้องไปดูเองดีกว่าอันนี้
อันนี้เป็นโช้คเราเรียกกันว่า Easy Fit
คือ
มันจะเป็นโช้ค foam cell ที่ประกอบเสร็จครบแล้วครบยกใส่รถได้เลย คือจะมีประกอบด้วยแบบเบ้าหัวโช้คสปริง
ครับ
แล้วก็ตัวโช้คครับผม
อ๋อก็คือเป็นชิ้นเดียวกัน
โดยปกติแล้วใช่ฮะใช่ฮะโดยปกติแล้วเราจะมีชิ้นแยกเหมือนกัน สามารถแยกได้
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเรื่องความสะดวกสบายในการใส่อย่างเงี้ยฮะลดเวลาการทำงานของช่างก็จะเป็นตัวนี้ครับ Easy Fit
ครับอ๋อถ้าจะซื้อแยกเป็นชิ้น PEDDERS ก็มี
ครับ ก็มีเหมือนกันเรามี spare part ครบฮะ ใช่
ถ้าจะสะดวกสบายจบเลย
ก็ตัวนี้เลย
สปริงใช้มานานล้าแล้วก็ยกทั้งเซ็ตใส่ไปเลย
ใช่ ใช่ ใช่ครับผม
อันนี้คืออะไรครับ
So yeah, we've got the Kevlar pads here, the extreme Kevlar pads for performance.
อ๋อผ้าเบรก
Yeah,
พระเบรกอันนี้เป็น
ครับ
performance.
พระเบรก
อ่าฮะ
Replacement bump stops
อ่า
โอ้ตัวกันกระแทก
for the accessories for vehicles, bushes,
บูท
bush for
เชอร์
arm
four-wheel drive,
ครับ
for control arms in rubber and
ว้าว
ของ control arm ฮะ
urethane.
control arm
We even do the urethane bushes, bushes in urethane.
นอกจากยางแล้วก็มียูรีเทน
อ๋อเป็น urethane
เป็นบูทยูรีเทน
ครับดูดิฮะเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้ของรถใหญ่แล้วครับ
Here we've got
อันนี้จะเป็น มันจะมีเป็น torsion bar ครับ คืออย่างแบรนด์เราเนี่ยนอกจากจะมีรถใหม่แล้วเราก็ยังรองรับรถช่วงล่างเก่าที่เป็นระบบ torsion bar นอกจากเราจะมีโช้ค ช่วงล่างแล้วเราก็มีพวกระบบเพลาขับด้วยที่เราทำมารองรับ อย่างด้านซ้ายมือผมเนี่ยอันนี้จะเป็นโช้คแก๊ส
ครับ
กระบอกสูบ 35 มิลฮะ
ครับ
อันนี้จะเป็น 2 ตัวเนี้ยที่ผมถือกับคุณเบคเนี่ยจะเป็นโฟมเซลล์กระบอกสูบ 40 มิล
ครับ
ฮะอันนี้ก็คือแล้วแต่ลักษณะการใช้งานของรถอีกทีหนึ่งที่จะต้องเลือกใช้กัน
ครับ โอ้โห นี่เป็นระบบ แก๊ส
อันนี้แก๊สครับผม
แก๊ส นะฮะแก๊สน้ำมันด้วยไหม
แก๊สน้ำมันครับ
ใช่ไหมเป็นแก๊สน้ำมันเพราะว่าจะเป็น
ใช่ครับ
2 ระบบ
ใช่ครับ
อ่า
แต่อันนี้จะเป็นโฟมเซลล์
นะครับ โอ้โหครับ
อย่างเช่นของตัวรถที่หมอใส่อยู่ก็จะเป็น โฟมเซลล์
ตัวนี้ใช่ไหมฮะโอ้โหครับถึงว่านิ่มมากเลย
ใช่ใช่ ตัวท็อปสุดของ Pedders
ท็อปสุดเลยนี่มาทางนี้บ้างครับ Mercedes-Benz อยากเห็นมากเลย
Yeah, I should go here.
มา Mercedes
We should go here.
Mercedes Mercedes
So some passenger car type shock absorbers, for Toyota, Camry,
อ๋อ Toyota Camry Altis อะไรมีหมดเลย
Altis. Yeah,
ฮะ
Right through the range, Honda, pretty much the whole Thai market, yeah.
ครับ โอเค
And then we come
Joy Market ก็คือมีหมดนะครับ อันนี้ก็คือ
into Mercedes,
ไม่ว่าจะเป็น Honda
Mercedes and
Mercedes นี่ก็มีโอ้โหหลากหลายเลย W204 มีโอ้โหหลายรุ่นเลยครับเหลือบมาเห็นนี่เลยครับท่านผู้ชมครับ อันเบล่งเลยฮะนี่ โอ้โห
เป็นสปริงกดหลังของ Hyundai H1 นะครับ
โอ้โหนี่แสดงว่าใส่ตัวนี้ไปก็นิ่มเลยพี่
ครับนิ่มกว่า standard ครับ
แล้วของพวกที่เป็น VIP พวกเอาผาดอะไรพวกนี้มีไหมครับพี่
มีเหมือนกันครับผม คือตอนนี้ของกำลังเข้ามาครับผม
ครับ กำลังเข้ามาแล้วไอ้อีกตัวหนึงครับ คุณนิก
Yeah, control arms for Ford Ranger and Hilux and Land Cruiser.
โอ้โห Land Cruiser
Yeah, all those sort of things we have in stock as well.
ครับ นี่ก็คือลุยๆ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
เป็นปีกนกล่างครับ
ครับ
ปีกนกล่างก็คืออย่างที่ผมบอกก็เราค่อนข้างครอบคลุมเรื่องช่วงล่าง เพราะฉะนั้น
ครับ
spare part ปีกนกเราก็จะมีรองรับอยู่เหมือนกัน อย่างเช่น
โหก็
โตโยต้า
ครับ
แลนด์ครูเซอร์
ครับ
มีวีโก้มีฟอร์ดเรนเจอร์มีเหมือนกันครับใช่
ก็มีทุกค่ายทุกยี่ห้อที่เป็นสายลุย
ใช่ครับ
อันนี้เป็นโช้คอัพของ Hyundai H1
โอ้คู่กันเลยฮะ
คู่กันครับ
คู่กันเลย
โช้คหน้าครับผม
กับสปริง
ครับผม
นะครับเอาละครับ เดี๋ยวต้องไปขอดูช่างแล้วครับ ในการทำงานไปคุณนิก
เชิญเลย
เชิญฮะ
We just put a lift kit in and we'll get that down and off the hoist and
อ๋อ
get your car up.
ครับ
ค่ะ อันนี้เราติดตั้งช่วงล่างของ Pedders เสร็จแล้วค่ะ
คันนี้ก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนอะไหล่ของ Pedders ใส่เรียบร้อยแล้วครับนะฮะจะออกไปคำรามข้างนอกจะออกไปลุยแล้วครับ แล้วก็คุณนิกให้เอา Ford Ranger Wildtrak 3.2 คันนี้ มาเปลี่ยนแคลิเปอร์เบรก6 pot ใส่เลยครับ จานเบรกไม่ค่อยเงาเลยครับ นะ จะเป็นกระดำกระด่างนั่นคือเบรกนั้นไม่ค่อยอยู่เท่าที่ควรนะครับแต่ ช่างคุณหน้าอยู่คนหนึ่ง ช่างสอน
ถูกต้องครับ
ถูกไหม
ถูกต้องครับ
นี่แหละครับโคตรเซียนออฟโรดเลยฮะ
ครับ
<laughs> ใช่ไหมพี่พี่ทำพวกออฟโรดพวกอะไรพวกนี้อยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เป็นตัวแทนของ
เพเดอร์ครับครับผม
Pedders อยู่ที่ชลบุรีเหรอครับ
อยู่ชลบุรีเลยครับ
เหรอเป็นช่างมากี่ปีแล้วพี่
ถ้า10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้ว10 กว่าปีแล้วการที่จะเปลี่ยนจานเบรกนะฮะและก็ตัวแคลิปเปอร์เบรกให้พี่หมอพี่หมอไม่ต้องดูแล้วล่ะนะฮะเพราะว่าประสบการณ์ในเรื่องของช่างนั้น10 กว่าปีก็ถือว่า สุดยอดแล้วพี่
ครับผม
นะฮะเป็นตัวแทนของ Pedders อยู่ที่ชลบุรีตรงช่วงไหนครับ
ศรีราชาหนองค้อครับผม
ศรีราชาหนองค้อไม่ไกลเลยอะทำทุก
ครับผม ทำช่วงล่างทั้งหมดครับ
ทั้งหมดเลยของรถ
ครับของอุปกรณ์ตกแต่งออฟโรดพวกนี้ครับผม
อ๋อพวกออฟโรดพวกรถกระบะที่จะไปเปลี่ยนพวกอุปกรณ์ของ
บ้าน
Pedders อะไหล่ของ Pedders
ครับพี่
มีหมด
มีครับมีครับมี shop อยู่ที่ชลบุรีครับผม
จะ อ๋อมี shop อยู่ที่ชลบุรีเลย
ครับผม
ชื่อร้านอะไรครับ
Help Car and Service ครับผม
เฮลคาร์แอนด์เซอร์วิสเอาละครับพี่เชิญนะเชิญเดี๋ยวพี่หมอขอดูด้วย
ครับผม ครับผมครับพี่
นะโอ้โหขอบคุณมากๆครับพี่สอนครับลุย
ครับ
ดูฮะ มีน้ำยา ล้างจานเบรกเวลาที่จะใส่จานเบรกเขาต้องล้างตัวแลกเกอร์ที่เคลือบกันสนิมออกนะฮะตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรา ไม่ล้างออกนะฮะเวลาเบรกไปปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดความร้อนนะฮะระหว่างจานเบรกกับผ้าเบรกแล้วมันจะทำให้ไอ้ตัวแลกเกอร์นั้นละลายติดกับผ้าเบรก เสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ จะเอาล้อใส่แล้วครับ นี่แสดงว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนะฮะท่านผู้ชมครับนี่คุณมิกปิดฝากระโปรงแล้วครับโอ้โหนี่ฮะพี่หมอจะได้เบรกหนึบเบรกหนึบนะฮะ ความมาตรฐานของ Pedders ที่เป็นแบรนด์จากประเทศออสเตรเลียนั้นต้องบอกว่าสุดยอดจริงครับคุณมิกครับ โอเค
Okay.
นะ
All good to go.
ออกใช้งานได้เลยค่ะ
ใช้งานได้เลยนะครับ แล้วทีนี้ในเรื่องของท่านผู้ชมที่อยากเปลี่ยนพวกอะไหล่พวกที่เป็นอุปกรณ์ของ Pedders
จะมีช่องทางทาง Facebook ครับเป็น Pedders Suspension
ครับ
and Brake ครับผม Facebook แล้วก็มี
ครับ
Line แอดเป็น Line แอด Pedders Thailand ครับผมมีแอดข้างหน้าครับ
ครับ
ครับผมใช้
และ dealer ต่างๆ
dealer เราจะมีทั่วประเทศครับผมก็คือจะมีให้ใกล้ลูกค้าที่สุด
ครับ
ตามจังหวัดนั้นๆใช่
ครับท่านที่อยากจะใช้อะไรนะครับ จะเป็นระบบช่วงล่าง หรือว่าจะเป็นระบบเบรกนะฮะรถทุกค่ายทุกยี่ห้อ Pedders มีหมดอย่างนั้นต้องขอบคุณคุณมิกมากๆนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆครับ โอ้โห ขอบคุณพี่อุ้มนะขอบคุณพี่อุ้มมากๆ แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากๆครับนายช่างด้วยครับนะครับ สุดยอดครับ โอ้โห โอ้โห เห็นไหมฮะ เบรกนึบนึบ โอเค thank you very much ขอบคุณมาก ๆ ครับคุณบิ๊ก <laughs> นี่แหละครับ คุณมิกทำให้เองเลยครับนะฮะผู้ที่เป็นผู้บริหารของ Pedders นะฮะที่มาจากประเทศออสเตรเลียเลยนะครับ แต่รถที่เราจะไปขับกันก็ต้องมีหัวใจของเครื่องยนต์ครับ ก็คือแบตเตอรี่นั่นแหละครับ ใครจะไปรู้นะฮะว่ารถพวกนี้ที่มาจอดอยู่นี่นี่นะฮะใช้ FB แบตเตอรี่ <laughs> ออฟโรดตัวนี้ลุยงานหนักจริงๆครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันครับนี่นะฮะ ตัวนี้ก็ โห ใช้ FB แบตเตอรี่ครับนะฮะเอาละครับรถทั่วประเทศไทยที่ขับอยู่บนท้องถนนก็ใช้แบตเตอรี่ของ FB แบตเตอรี่ได้เลยครับ เพราะว่าที่ศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันของพี่หมอใช้ FB แบตเตอรี่เปลี่ยนกับรถเบนซ์ทั้งหมดเลยครับที่ศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันความมาตรฐานเป็นอย่างไรต้องไปฟังจากท่านผู้บริหารของ FB แบตเตอรี่กันเลยครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ ผมเจ้ไรเดอร์แจ็คไรเดอร์ครับผม และแน่นอนครับแฟนตัวจริง FB อย่างผมเนี่ยพอมี product อะไรใหม่ๆของ FB ออกมา ก็สนใจเป็นพิเศษครับ และคนที่ผมนัดไว้นี่ โอ้โห รับรองว่าตอบได้ดีตอบได้ตรงและตอบได้มันแน่นอนนะครับ ก็คือพี่หมอ Doctor Car นั่นเองนี่ เอาล่ะ วันนี้หาคำตอบกันดีกว่านะครับว่า FB แบตเตอรี่รุ่น EFB มีความพิเศษอย่างไร แล้วเทคโนโลยีชื่อว่า Red Lane เนี่ยจะดีต่อรถในระบบ ISS อย่างไรนะฮะ ทุกคนตามมาครับตามมา เอาละมาถึงซักทีนี่ ยกโชว์มาก่อนเลยสงสัยมาตลอดทางแบตเตอรี่รุ่น EFB เนี่ยตกลงแล้วกับเครื่องยนต์ ISS แล้วเทคโนโลยีชื่อว่า Red Lead อะไรยังไงต้องถามพี่หมอกันแล้วล่ะพี่หมอเอ้าเฮ้ย
โอ้ย
พี่หมอสวัสดีครับผม
ตายแล้วแจ็คถึงจะใส่แมสก็จำได้
แต่ นี่
ว่า
แต่เดี๋ยวก่อนนะพี่
ครับ
งงมากทำไมพี่บอยมาอยู่ตรงนี้ด้วย
โอ้บอย
มาเปลี่ยนแบตมาขอความรู้เรื่องเครื่องยนต์
มาเปลี่ยนแบบ
ISS กับพี่หมอเขาด้วย
โอ้ โหเดี๋ยวนะระดับพี่บอยต้องขอความรู้เรื่อง
โอ้เครื่องยนต์ต้องคนนี้
อ๋อถ้าเป็นเรื่องระบบกลไกเครื่องยนต์ก็ต้องพี่หมอ
คู่กัน
ใช่คู่กัน
คู่กันคู่กัน
คู่กันมากับแบตเตอรี่
คู่กัน
แบตเตอรี่กับเครื่องยนต์เรื่อง
ไม่ต้องสืบเลยวันนี้
EFB แบตเตอรี่เนี่ย Red Lead ตัวเนี้ยต้องบอกว่าพี่ก็ไม่เคยเจอเหมือนกันแจ็ค
เหรอ
ถึงได้เลือกใช้ไง แต่ถ้าจะอธิบายให้ชัดเจน นี่เลยต้องบอยเลย
พี่บอยครับงั้นอธิบายให้
ครับ
ว่า
ผมฟังหน่อย EFB กับ Red Lead เนี่ยตกลงแล้วไปยังไงมายังไงถึงพัฒนาให้มีตัว Red Lead ขึ้นมาครับ
Red Lead นะแจ็คเอาชื่อภาษาไทยง่ายๆ
ครับ
ตะกั่วแดง
โอ้โห
อ๋อ Red Lead ก็คือตะกั่วแดง
ใช่ก็คือมาจากการพัฒนาของบริษัท FB Japan ที่ญี่ปุ่นก็คือบริษัทแม่ของ FB ที่เมืองไทย
อ๋อ
เขาบอกว่าตะกั่วแดงตัวนี้มันมีคุณสมบัติพิเศษ
อืม
คือช่วยทำให้เนื้อแผ่นธาตุเนี่ยยึดติดกับโครงแผ่นธาตุได้แน่นขึ้น
อืม
ป้องกันปัญหาการหลุดร่วงของเนื้อแผ่นธาตุเพราะว่าระบบ EFB เนี่ยมันเป็นแบตเตอรี่ที่ต้องใช้งานหนักกับระบบ ISS
ครับ
นะครับเรื่องที่2ก็คือเรื่องของการจ่ายกระแสไฟฟ้า
ครับ
ตะกั่วแดงเนี่ยช่วยให้เรื่องของการจ่ายกระแสไฟฟ้าเนี่ยได้ smooth ได้นิ่มนวล
พี่หมอครับรถ ISS เนี่ยถ้าเขี่ยชัดๆเลยคืออะไรรถ ISS
โอ้ที่จริงแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของ
ครับ
ยานยนต์เลยดีกว่า
อืม
นะในรถญี่ปุ่นรถยุโรปรถจีนรถอินเดียรถเกาหลีมีหมดตอนนี้ที่เป็นระบบ
ครับอืม อืม
ISS หรือ Start Stop
แต่ถ้ารถที่ใช้งานโดยปกติทั่วไปตอนนี้ ISS คือกำลังมาเลย
ถูกต้อง
ใช่
การใช้งานกับแบตเตอรี่ที่เหมาะสมกับ ISS มันเกี่ยวข้องกันยังไงฮะ
ก็คือระบบเครื่องยนต์ที่เป็น ISS เนี่ย
อืม
มันพ่วงท้ายด้วยคำว่า Start Stop
อืม
เวลาเราขับรถไปเนี่ย
ครับ
นะครับเครื่องยนต์ดับเวลาเราเหยียบเบรก
อืม ครับ
กระแสไฟฟ้าจากแบตเตอรี่จะเป็นตัวจ่ายกระแสไฟฟ้าในรถทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์
อ๋อ อ๋อ
วิทยุ
ฮะ
หรือระบบเกี่ยวกับไฟต่างๆแม้กระทั่งปัดน้ำฝนก็เหมือนกัน
อ๋อ
ในรถทั้งหมดเลยที่เป็น
ฮะ
option ระบบไฟฟ้า
ฮะ
โอ้และยุคสมัยนี้เครื่องยนต์ใช้หัวฉีดไฟฟ้า
เออ โอ้โห
ใช้ระบบ Plug-in Hybrid ใช้ระบบที่เป็นไฟฟ้าทั้งคัน
นั่นจึงเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาเจ้าตะกั่วแดงถูกต้องไหมฮะ
ใช่
อ๋อ
มันต้องมีแบตเตอรี่ที่เหมาะกับการใช้งานหนัก
ครับ
เพราะว่าเมื่อเครื่องยนต์ดับแล้วเวลาเราปล่อยเบรกเนี่ยเหยียบคันเร่งไปเนี่ย
ครับ
เครื่องยนต์จะสตาร์ท
รถที่มี start stop
นะ ISS
ISS นั่นคืออินเตอร์
ต้อง FB แบตเตอรี่
เท่านั้น
รุ่น EFB เท่านั้น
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 โอ้โห
อึดและทนพี่หมอ Dr.Car การันตี ชัวร์ครับ
นี่ งั้นผมขออนุญาตครับ นี่ครับส่งต่อแบตเตอรี่ FB รุ่น EFB ให้กับรถ ISS เย้
โอ
ยิ่งใหญ่อลัง้การงานสร้างบอกแล้วว่าของเขาดีครับ
เยี่ยมเลย สุดยอดครับ
confirm
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Doctor Car จะมาพบกับท่านทุกวันพฤหัส 4 ทุ่ม 45 ครับก็จะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่พี่หมอแนะนำในเรื่องของตัวอะไหล่ต่างๆหรือว่าในเรื่องของอุปกรณ์ของรถยนต์ที่มีการสึกหรอนะครับต้องเปลี่ยนและก็ต้องซ่อมครับกับเรื่องของรถยนต์วันนี้ที่ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์จากต่างประเทศเลยครับก็คือแบรนด์ของประเทศออสเตรเลียนั่นแหละครับท่านเลือกใช้ได้ทั่วประเทศครับมีสาขาอยู่ทั่วประเทศครับนะครับเอาละครับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ Doctor Car ที่สนับสนุนกันมา10 กว่าปีครับขอบคุณเสี่ยอ้ำครับ CL อะไหล่ยนต์ไม่มีคำว่าเก่าสำหรับคุณครับขอบคุณ FB แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศครับขอบคุณบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยครับเป็นบริษัทของคนไทยแท้ๆครับที่อยู่กับคนไทยมา70 กว่าปีครับตอนนี้3บวกสุด work กับ2บวกสุด work นั้นมีผู้ใช้บริการเยอะมากมายครับนะครับคุ้มครองถึงรถพลิกคว่ำตกข้างทางด้วยครับขอบคุณ CO ครับ ST Auto Part อะไหล่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยตอนนี้มีมากกว่า 5-6 พันรายการแน่นอนครับตัวแทนจำหน่ายโดยสหสินไทยยนต์ครับเข้าไปดูในเพจ Facebook ได้เลยครับขอบคุณน้ำมันเครื่อง DTM นี่แหละครับพลังแรงแซงทุกการหล่อลื่นครับเป็นน้ำมันเครื่องของพี่หมอ Doctor Car ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศเองครับขอบคุณบริษัทศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันครับซ่อมเบนซ์ที่ไหนไม่จบก็มาพบกับพี่หมอ Doctor Car ได้เลยครับที่ศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันอยู่สุขุมวิท107 ปากซอยแบริ่ง 68 ครับขอบคุณสถานีโทรทัศน์ช่อง Workpoint กดหมายเลข 23 ครับและก็จะติดตามพี่หมอก็ไม่ยากเลยครับพี่หมอจะมีไลฟ์สดทาง Facebook Doctor Car และก็ใน YouTube Doctor Car Channel และก็ใน TikTok Doctor Car และก็วิทยุ FM 97 MHz ทุกวันเสาร์ 10 โมงถึง 11 โมงเช้านะฮะเอาละครับวันนี้ก็หมดเวลาจริงๆครับก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับและก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยและก็ขอให้ทุกท่านนั้นรวยรวยเฮงๆที่สำคัญที่สุดคือรถไม่พังนะครับวันนี้พี่หมอรัตคาและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ